โอเค สวัสดีฮะ ผมเชิญนะครับทุกคน พอดีมีน้องเขาถามมานะครับว่าอ่า Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ เนี่ยสามารถเปิด Dark Mode หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร โหมดถนอมสายตาได้ไหมนะ โอเค วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้เลย โอเค พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะอ่าเราจะเห็นแถบเมนูตรงนี้ เนี่ยฮะ ไปที่จอแสดงผลและความสว่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บ นี่ ตัวนี้มันจะสามารถ setting ค่าต่างๆได้ เราก็เลื่อนมาข้างล่างนะฮะ มันจะมีโหมดถนอมสายตาตอนกลางคืนอยู่ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยปึ๊บ อ่า ทีนี้ตรงนี้มันจะปิดไว้อยู่กำหนดเวลาก็ปิดไว้ เปิดใช้งานตอนนี้ก็ปิดไว้นะครับผม ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่ากำหนดเวลาใช้วันไหน หรือว่าจะเปิดใช้งานตอนนี้เลยก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานตอนนี้ดูนะครับปึ๊บ อ่า เห็นไหม ทีนี้มันจะสามารถเลือกได้ว่าสีขาวดำหรือเป็นการถนอมสายตาตอนกลางคืนนะครับ อ่า นี่ก็คือ Dark Mode นะ แต่ว่าทีนี้คือปัญหาคือ ไอ้เจ้าตัว Dark Mode นี้เนี่ย มันจะสว่างแค่นี้แหละทุกคน ถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บ ปรับความสว่างนี่คือสุดแล้วนะ นี่คือสุดแล้ว ก็ไม่สามารถสว่างไปมากกว่านี้ได้ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ตอนเช้านะ ไม่ไม่แนะนำให้ใช้ตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางวันมันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็สามารถใช้ตอนกลางคืนได้ แต่ถามว่าเปิดได้ไหมก็คือเปิดได้นะครับ เนี่ย เปิดสีเปิดอะไรต่างๆ โอเค นี่ โทนเย็น โทนอุ่นนะครับผม ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปปั๊บ โอเค ทีนี้มันสามารถตั้งกำหนดเวลาการใช้งานได้ด้วย ลองกำหนดเวลาดูนะครับ เริ่มเนี่ยเราก็เซตได้เลย อย่างเช่น อ่าเดี๋ยวผมเซตไว้ให้เริ่มสักหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งเนาะ โอเค เรียบร้อย ก็ตั้งเสร็จแล้ว เวลาสิ้นสุดก็คือเจ็ดโมงเช้าโอเค เรียบร้อยฮะ แค่นี้มันก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาแค่นี้ฮะ มาเร็วไปเร็วนะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ อีกก็เม้นสอบถามมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า